สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ไอตัว เวฟ125ประวานนะครับตัวนี้นะ คือคันนี้มีเสียงดังพวก ก้านคอเหวี่ยงมันดังเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงว่าไอ้ก้านคอเหวี่ยงตัวเนี้ยมันดังแบบไหนนะครับ นะ ผมสตาร์ทเครื่อง นะ สตาร์ทขึ้นมามันก็ฉึกฉักฉึกฉักนี่แหละแต่ว่ามันยังไม่ดัง ถ้าสตาร์ทแบบนี้ส่งมาให้ผมฟังนี่ผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับก็ถ้าจะส่งมาให้ผมฟังก็เบิ้ลเครื่องหน่อยนึงนะ แบบนี้นะ เนี่ยแค่นี้ก็รู้นะ นี่เสียงก้านกลางมันพังครับ ดังเคกแล้วก็เสียงแหลมวิววิว รถพี่เขาประมาณแสนกว่าโลนะครับคือเคยผ่าอัดก้านไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่ารอบนี้คือจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะ นี่นะให้ฟังเสียงก่อนผ่านะครับผม ในคลิปนี้อาจจะไม่มี วิดีโอบางส่วนนะครับเพราะว่าบางทีตอนที่เราทำอยู่เนี่ยเรารีบนะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ เที่ยงแล้วเดี๋ยวมันไม่เสร็จนะถึงตอนเย็นนะครับอยากให้มันเสร็จประมาณสักครึ่งวันนะไม่รู้ว่าเสร็จเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยเสียงนี้นะ โอเคนะครับรถใครเป็นอาการแบบนี้นะครับอย่าฝืนขับนะครับขับได้อีกไม่นานนะครับ ไอ้ลูกสูบล็อกแน่นอนนะครับก้านล็อกเสร็จลูกสูบวิ่งไม่ได้แล้วนะ อาการแบบนี้นะ ตอนนี้นะครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับคือตอนประกอบเนี่ยผมก็ไม่ค่อยว่างเลยนะวันนี้ผมติดงานยุ่งนะครับหลายอย่างเลยนะ ก็เลย เนี่ยคันนี้เป็นงานเร่งด่วนด้วยประมาณครึ่งวันนะครับผมผ่าประมาณครึ่งวันตอนเที่ยงนี่แหละนะครับผมก็เลยยังช้านะครับตอนนี้มันล้างทำความสะอาดหลายอย่างด้วยนะครับมันก็เลยช้านะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเนี่ยพี่เขาซื้อมาเองหมดเลยนะเนี่ยเป็นถุงๆเลยนะ นี่นะครับ อันนี้พี่เขาเจอผมที่หน้า Google นะครับผมหน้า Google ที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ หน้า Google เจอปุ๊บพี่เขาโทรมาหาผมเลยนะครับผมนะรถเป็นรถรุ่นนี้นะครับ นี่ เว็บประวานนะครับผมก็ให้พี่เขาไปซื้อมาเองเลยนะเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะติดมาสภาพไหนหรือว่าติดหรือไม่ติดเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ลองสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเงียบ เงียบเลยนะครับ เงียบเลยนี่นะ ไอ้รถใครมีปัญหาก็ตามโลโก้นี้นะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม ผ่าเครื่องนะ เปลี่ยนก้านเปลี่ยนข้อเหวี่ยงนะครับ อันนี้เป็นเวฟ125ประวานนะครับ วันนี้ก็ผ่าประมาณครึ่งวันนั่นแหละผ่าประมาณ หลังเที่ยงหรือว่าประมาณบ่ายโมงเนี่ยเพราะว่าช่วงเช้าผมไม่ว่างนะ แต่ลูกค้าโทรมาปุ๊บก็ อยากทำเลยนะครับ อยากทำเลยก็เลย เนี่ยได้ทำให้นะครับ รถพี่เขาน่าจะผ่าก้านมาครั้งหนึ่งแล้ว ทีนี้เนี่ยผมก็ ให้พี่เขาเนี่ยไปซื้อมานะเป็นถุงหนึ่งใหญ่ๆนะอุปกรณ์ถุงหนึ่งเลย เปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับ ชุดคลัตช์เนี่ย เปลี่ยน ลังแผ่นคลัตช์แล้วก็ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนก้อนคลัตช์3ก้อน ลูกยางคลัตช์3ก้อน แล้วก็ เปลี่ยน ไอ JD คลัตช์หรือคลัตช์ออโต้นะ เปลี่ยนชุดใหญ่เลยนะ ใส่ของแท้หมดเลยนะครับ เนี่ยใส่ก้านข้อเหวี่ยงของแท้ด้วยนะครับ นี่เงียบๆเลย ใส่ก้านข้อเหวี่ยงแล้วก็ลูกปืนสองข้างใส่ใหม่หมดเลยนะครับผม แต่ว่าลูก แหวนใช้อันเดิมนะ เพราะว่ามัน ยังดีอยู่ เพราะว่าพี่เขาเพิ่งทำมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ มันยังไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วใหม่ เปลี่ยนซีลวาล์วใหม่นะครับบดวาล์วใหม่ด้วยนะ ดีแน่นอนนะครับ เงียบเงียบเลย เงียบแตกต่างจากที่มาตอนแรกนะครับ ตอนนี้ ก็เพิ่งสตาร์ทเสร็จก็วอร์มเดินเบาไว้ก่อนนะ เนี่ยวอร์มเดินเบาไว้สักพักเดี๋ยวผมก็จะ ไอ ประกอบชุดสีนะ ชุดสีมัน น็อตค่อนข้างหลายตัวนะอาจจะไม่เยอะเท่าไอ PCX นะครับผม ต้องยกเบาะออกนะครับตอนนี้ยกเบาะออก อันนี้ปลั๊ก reset มันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าหากว่านั่นเห็นไหม ปลั๊กมาจับปลั๊กปุ๊บดับเลย <laughs> ปลั๊ก reset มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงใต้เบาะนี่นะ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับ